มาดูถุงน้อยๆกันค่ะถุงน้อยๆมีอยู่แค่นี้จริง อันนี้มาตอนเย็นละ ดูถุงนะคะในถุงมีถุง โอ้โห เอาออกไม่หมดค่ะทุกคน โอ้ เหรียญ1 สลึง ไม่ใช่เหรียญค่ะขออภัย พดด้วงค่ะ พดด้วงชนิดราคา1 สลึงน่าจะเป็นตาพระเต้าค่ะ ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวต้องไปดูไปเทียบดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาผ่านใช้มาเยอะค่ะเขาสึกหมดแล้วนะคะมองไม่ค่อยเห็นค่ะมองเห็นไม่ชัดนะคะถ้าเป็นตาพระเต้านี่ ดีเลยแต่ยังไงเขาคือข้อเสียเขาตรงที่เขาไปเชื่อมห่วงแล้วนะคะก็เป็นมีการดัดแปลงเนี่ยค่ะเขาเป็นเชื่อมห่วง ต้องดูตรงนี้ นะคะเดี๋ยวจะไปเทียบดูว่าใช่ไหมเพราะว่าเขาสึกเยอะ น่าจะใช่แหละน่าจะเป็นตาพระเต้า ถ้าไม่ใช่ครุฑ ค่ะเหรียญนี้ก็จะมีหลายหลายสมัยหลายราชการนะคะที่ป้านาถรับซื้อค่ะ1 สลึงรับซื้อ100 บาท2 สลึงรับซื้อ2 สลึงรับซื้อ250ค่ะ พดด้วงนะคะ1 สลึง1 สลึงรับซื้อ100 บาท2 สลึงรับซื้อ250 1 บาทรับซื้อ400 บาทเบื้องต้นนะคะเริ่มต้นราคาแต่ถ้าเป็นสมัยไหนที่หายากๆที่เป็น สภาพสมบูรณ์ก็อาจจะมีราคา เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ค่ะ เป็นสมัยที่หายากเป็นเหรียญที่หายากอะไรเงี้ยค่ะนะคะราคาก็จะสูงขึ้น มาอันนี้พดด้วงแล้วก็มา ต่อจากพดด้วงโอ้โหสมัยก่อนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเขาจะ สมัยก่อนเนาะเขาจะเชื่อมห่วงแบบนี้โอ้แล้วอันนี้นะคะทุกคน นี่เลย อันนี้เหรียญรัชกาลที่4นะคะทุกคน โอ้โห1 เฟืองรัชกาลที่4ค่ะไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอจริงๆรัชกาลที่4นะคะชนิดราคา1 เฟืองโอ้โห เคยเจอแต่บาทบาทเนี่ยจะเจอเยอะอยู่นะคะแต่เฟืองนี่หายากมาก นี้นะคะ เห็นไหมคะจะเป็นรูป พระมหามงกุฎ รัชกาลที่4ค่ะเป็นพระมหามงกุฎ ถ้าเป็นรัชกาลที่5นี่จะ เป็นอะไรนะ พาน ค่ะตรงนี้ค่ะเป็นรูปพาน ที่ตั้งฐานพระมงกุฎเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นพระมหามงกุฎ ช้างในพระแสงจักร นี่เลยนะคะที่เขาเรียกกันพระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรอุ้ยน่ารักมากเลยเสียดายแต่เชื่อมห่วงไม่มีปัญหาค่ะแก้ไขได้ถ้าจะตัดนะคะแต่ไม่ตัดหรอกเอาไว้อย่างนี้แหละนะคะห่วงนี่ก็เงินแท้ หายากจริงค่ะเหรียญนี้ ถ้าดีๆนี่จะมีราคาอยู่นะคะแต่นี้เขาเชื่อมห่วงแล้วก็สภาพเขาก็ค่อนข้างจะสึกเป็นน่ารับซื้อ100 บาทค่ะเหรียญหนึ่ง เหรียญเฟื้องหนึ่งค่ะเฟื้องหนึ่งรัชกาลที่4ค่ะรับซื้อเหรียญละ100 บาท เอามาดูอันนี้โหนี่เอามาอยู่คู่กันเลยสลึงหนึ่งเฟื้องหนึ่งแล้วก็มาดูอันนี้อีก ค่ะอันนี้จะเป็นรัชกาลที่5ตราแผ่นดินแล้วค่ะ เฟื้องหนึ่งเช่นกันเห็นไหมคะเขาเขียนไว้แล้วเฟื้องหนึ่งเฟื้องหนึ่งอันนี้เขาเขียนชัดเจนเลยเห็นไหมคะเฟื้องหนึ่งรัชกาลที่5กรุงสยาม สมัยก่อนเขาไม่ เขียนว่าประเทศไทยเนาะเขาใช้คำนามว่ากรุงสยาม ประเทศสยาม รัชกาลที่5เฟื้องหนึ่ง รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มีพระบรมฉายาลักษณ์เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับที่เหรียญ เป็นจะมีแบบรุ่นนี้รุ่นแรกเลยนะคะรุ่นก่อนก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยค่ะอันนี้นะคะก็จะไม่มีพระบรมฉายาลักษณ์ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นพานเป็นช้างในพระแสงจักรค่ะเป็นช้างเผือกค่ะช้างเผือกในพระแสงจักร แล้วก็มารุ่นนี้ค่ะ รัชกาลที่5ที่มีรูปในหลวงรัชกาลประจำ รัชกาลที่อยู่ประทับบนเหรียญ จะเป็นรุ่นนี้รุ่นแรกนะคะ ของรัชกาลที่5รุ่นก่อนนี้ก็จะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งจะเป็นที่เราเรียกพานนะคะเป็นพานแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช้างในพระแสงจักรเช่นกันจะเหมือนกับรัชกาลที่4เลยช้างในพระแสงจักร ค่ะลักษณะเดียวกัน อันนี้ก็คือ1เฟื้อง1รัชกาลที่5รับซื้อที่100 บาทนะคะอุ้ยอยู่เอาไว้ด้วยกัน เฟื้อง1สลึง1แล้วก็ มา อันนี้จะมาละรัชกาลที่6โอ้ยเขาเอาเหรียญจิ๋วๆมาทางนั้นน่ารักงั้นเลยนะคะเหรียญ รัชกาลที่6ไม่ใช่สลึงหนึ่งแล้วค่ะเป็น1สลึงเนี่ยค่ะรัชกาลที่6นะคะชนิดราคา1สลึง รับซื้อที่800เอ้ยขออภัยค่ะ80 บาทสลึง1สลึงรัชกาลที่6รับซื้อเหรียญละ80 บาท คือเหรียญเริ่มเยอะแล้วเริ่มหาง่ายแล้วไม่เหมือนกับเหรียญรัชกาลที่4ที่5แล้วค่ะ เหรียญรัชกาลที่6นี่เริ่มมีเยอะ จำนวนผลิตเยอะนะคะรีบเริ่มใช้ได้รีบเริ่มมีเหรียญสะสมเหรียญเพราะเหรียญเมื่อก่อนนะคะเขาผลิตจากเนื้อเงินแท้ยังไงเขาก็ได้เป็นเงินอยู่แล้วนะคะราคาของเหรียญจะซื้อขายกันยังไงก็คือไม่ต่ำกว่าราคาเงินแน่นอน ราคาเงินหมายถึงราคาของโลหะที่ใช้ผลิตอะค่ะนะคะเงินหมายถึงที่โลหะที่นำมาผลิตเหรียญ นะคะเป็นผลิตจากโลหะเงินแท้ สมัยก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เขาใช้เงินมาผลิตแล้วเขา น้ำหนักเรียกคำว่าบาทนะคะก็มาจาก บาทที่เงิน15 กรัมนี่แหละค่ะ ที่ถึงจะไม่ใช่คำว่าเป็นบาทเช่นทุกวันนี้นะคะมาจากเนี่ยค่ะมาจากน้ำหนักของเงินช่างเมื่อก่อนเขาใช้ช่างเอาใช่ไหมคะช่าง15 กรัม เป็น1 บาท จึงเป็นคำว่าบาทมาจนถึงปัจจุบันค่ะ